ไป เอาแล้ว
ออกมาแล้วครับท่านผู้เกียรติครับรอบสุดท้ายของรายการชิงชนะเลิศชิงชนะเลิศเรือยาวหญิงเจ้าสายน้ำเชื่อมสัมพันธ์ทีมไทยปะทะทีมสปป.ลาวอบต.พระกลางทุ่งประจำปี 2566 ระเบิดเถิดเทิงขึ้นแล้วพี่น้องครับรอบนี้รอบสุดท้ายเป็นการชิงทองระหว่างสกุลพรนาวานะครับจากอำนาจเจริญพบกับต่อตูปอนำโชคจากสปป.ลาวสปป.ลาวเปิดแล้ว
เอาแล้วต่อเอ๋ยต่อตู่พี่น้องจากสปป.ลาวสกุลพรนาวาพี่น้องจากอำนาจเจริญอำนาจกับสปป.ลาวใครจะเป็นหมู่ใครจะเป็นจ่าระหว่างสองลำนี้ดูคู่ขี้สูสีเรือหัวเรือจะเท่ากันอยู่บอกซะก่อนว่าสองลำนี้ยังไม่เคยเจอกันที่ไหนมาก่อนเพิ่งมาเจอสนามแรกที่องค์การบริหารส่วนตำบลพระกลางทุ่งโดยไทยพีบีเอสเขาถ่ายทอดให้พี่น้องชาวทั่วโลกได้ดูกันระหว่างเรือทั้งสองลำสกุณาพรเทวาสกุณาพรเทวาตามนี้ตามบุตรมีหัวเรือจะเท่ากันอยู่คู่ขี้สูสีดูดีละจ้าระหว่างต่อตู่ต่อตู่ต่อตู่ต่อเอ๋ยต่อตู่
เอาละครับว่าแล้วสกุลนภาสกุลพรนาวาเปิดตัวภายแหลงแสงขึ้นมาแล้วต่อตูจะทำยังไงครับในเมื่อหัวหลังยังห่างระยะทางยังไกลดูละครต้องดูที่ละครหรือที่ตอนจบเท่านั้นที่จะบอกได้เอาละครับสกุลพรพายแรงแสงหนีสกุลพรพายแรงแสงหนีสกุลพรจากอำนาจเจริญเริ่มจะสำแดงพายแรงหนีต่อตูจะทำยังไงต่อตูจะทำอย่างไร
เอาละว่าเอาละเว้ยเรือทั้งสองลำเรือทั้งสองลำมาสู้สีคู่ขี้ระหว่างสกุณาพรเทวาสกุณาพรเทวาต่อตู่ต่อตู่พี่น้องจากสปป.ลาวพี่น้องจากสปป.ลาวสกุณาพรเทวาแม่พระเจ้าบุรุษช่องเรือจากอำนาจเจริญมันดีซะเหลือเกินสู้ประเทศไทยระหว่างประเทศได้จะขายหน้าหรือไม่ระหว่างต่อตู่ต่อตู่ต่อตู่สกุณาพรเทวาสกุณาพรเทวาเรือทั้งสองลำแม่ร่องน้ำที่หนึ่งร่องน้ำเดียวสู้ใจจะขาดแล้วจ้า
เอา ใจละการแล้วครับในเมื่อสกุลพรนาวาจากชานุมานเริ่มจะแหลงแสงแต่ว่าต่อตูยังไม่ยอมยังกอดคอยังดึงเสื้อยังกอดคอดึงเสื้อหลุดหรือไม่หลุดหลุดหรือไม่หลุดหลุดหรือไม่หลุด
เอาแล้วจะหลุดหรือไม่หลุดสุกุณาพรเทวาอำนาจเจริญปอเปิดแม่พายเข้าเกียร์สี่เกียร์ห้ากระดกเกียร์เจ็ดพระเจ้าคุณทุนช่องพระเจ้าคุณทุนหัวเอาแล้วว่าเรือทั้งสองลำต่อตู่ก็ไม่ยอมต่อตู่พี่น้องจากสปป.ลาวพี่น้องจากฝั่งไทยอำนาจเจริญจะกู้ศักดิ์กู้สีเก่งศักดิ์เก่งสีให้พี่น้องชาวไทยได้หรือไม่ระหว่างต่อตู่ต่อตู่สุกุณาเอาแล้วว่าเอาแล้วเว้
เอา
ย
เลยต่อตูแล้วต่อตูสกุลพรต่อตูสกุลพรต่างไปต่อตูสกุลพรสกุลพรต่อตูสกุลพรสกุลพรต่อตูสกุลพรต่อตูสกุลพรต่อตูสกุลพรสกุลพรต่อตูสกุลพรสกุลพรต่อตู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 โอ้
สกุลพรสกุลพรต่อตู่แล้วหอสกุลพรสกุลพรต่อตู่ดูกันดีๆพี่น้องดูกันดูเรือทั้งสองลำคู่ขี้สาธีตามบนตะมีให้ยิงกันมาเอาเรือทั้งเอาใครไปครับใครไปเอาใครไปเอา
พายทะลุเส้นชัยเลยครับคู่นี้สุดจริงๆครับ
ค่ะ
โอ้เป็นการตัดสินแชมป์ประจำสนามไปด้วยเลยนะครับ โอ้เดี๋ยวเรามาดูภาพเส้นชัยกันช้าๆชัดๆนะครับแล้วผลการตัดสินเป็นทางด้านสกุลพรนาวาครับ
นี่เป็นคู่ที่ 4 ค่ะที่เราใช้จุดตรง กล้องเข้าเส้นชัยในการตัดสินค่ะเพราะสูสีกันเหลือเกินค่ะคุณผู้ชมคะ
แล้วใกล้เคียงมากๆเนี่ยเราเห็นเลยครับว่า
อึดใจเดียวอ่ะ
สกุลพรนาวานี่พายทะลุเส้นชัยไปเลยครับทีมเขาเองเนี่ยก็จะได้แชมป์ประจำสนามนี้ไปนะครับส่วนผลคะแนนรวมในประเภททีมเนี่ยก็เป็นทางด้านสปป.ลาวครับชนะเราไปนะครับ5-3
ค่ะ
คะแนนครับ
แต่สังเกตดีๆนะคะว่าทีมฝีพายชุดต่อตู่ปอเปาเนี่ยจะมีฝีพายอยู่หนึ่งคนนะคะที่ไม่รู้ว่าพายหายไปไหน
พายทิพย์
เดี๋ยวพายทิพย์
ไม่รู้พายไปหลุดตอนไหนเหมือนกันเนาะ
เป็นพายทิพย์ นี่พายทิพย์โยกไปก่อนพายทิพย์
เนี่ย โยกช่วยเพื่อนได้อย่างเดียวเลยฮะ
โยก ใช่ค่ะเพราะว่าการโยกตัวอาจจะเป็นการส่งให้เรือเร็วขึ้นนะคะ
นี่ครับมาดูผลการแข่งขันกันนะครับคู่ที่1ขุนบนภูไทยจากไทยครับคู่ที่2ครับเจ้าแม่สีทองจากไทยครับคู่ที่3เจ้าพ่อราชวงศ์สปป.ลาวคู่ที่4ครับนางแก้วไหลดินจากสปป.ลาวนะครับ เรามาดูคู่ที่5กันก่อนนะครับพรพระอินทร์ปงจากสปป.ลาวครับคู่ที่6เทพจิราจากสปป.ลาวครับคู่ที่7นางคำไหลจากสปป.ลาวและคู่ที่8ครับสกุลพรนาวาทีมจากไทยชนะครับ
โอ้โหต้องบอกว่าสนุกทุกคู่ ลุ้นทุกคู่แล้วก็มันทุกคู่จริงๆค่ะคุณผู้ชมคะ
ตอนนี้การแข่งขันก็จบ ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ส่งคุณผู้ชมครับไปบริเวณสนามครับกับปิงปองกันเลยครับ
คุณผู้ชมคะและตอนนี้นะคะ เราก็อยู่กับผู้ใหญ่ใจดีที่ร่วมกันจัดงานในวันนี้ขึ้นมาค่ะดิฉันอยู่กับท่านดร.ไพจิตรศรีวรขานท่านอดีตสสของจังหวัดนครพนมนะคะ รวมไปถึงผู้ใหญ่ใจดีหลายท่านค่ะ และท่านนายกสวัสดิ์ลำทองนะคะท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลพระกลางทุ่งค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวต้องขออนุญาตสัมภาษณ์ท่านสักนิดนึงละกันถึงเรื่องของการจัดการแข่งขันในวันนี้ ถือว่าเป็นแมตช์พิเศษ เพราะว่าวันนี้เนี่ยเป็นการจัดการแข่งขันกระชับมิตร ระหว่างไทยและก็สปป.ลาวค่ะ เกิดขึ้นได้ยังไงคะบ้างคะท่าน
ก็ต้องถือว่าเป็นการได้รับการสนับสนุนนะครับ
ค่ะ
การแข่งขันกันระหว่างพี่น้องคนไทย และพี่น้องคนลาวนะครับมากันอย่างพร้อมเพรียงตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับไปจนถึงวันนี้เกือบสุดท้ายแล้ว ก็เชื่อว่าทำให้บ้านเมือง พี่น้องโดยเฉพาะทั้งชาวไทยทั้งชาวลาวนะครับ
ค่ะ
ก็จะเห็นความสนุกสนานเห็นความพร้อมเพรียงแล้วก็การแข่งขันกันโดยแท้จริงเนี่ย เขาก็แข่งกันด้วยความจริงใจเราเห็นว่าถ้าใครมี ความเก่งกล้าแล้วก็สามารถลงทุนในการค้าการขายการแข่งขันเนี่ย เขาก็พอใจนะครับมีความสุขทั้งพี่น้อง คน ลาว อาจจะเยอะหน่อยนะครับแต่ว่าขณะเดียวกันพี่น้อง